มาใหม่อีกแล้วรับซื้อเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปีพศ 2539 อันละ 5,000 บาท ใครมีเหรียญ10 กาญจนาต้องหยิบขึ้นมาดูนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทครับมาใหม่สดๆร้อนๆครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทพระราชพิธี กาญจนาภิเษกปีพศ 2539 ครับใครที่มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้พี่ๆจ๋าหยิบขึ้นมาดูครับเหรียญนี้เหรียญรุ่นนี้เมื่อวันเสาร์ได้ซื้อมา1เหรียญฟังกันดีนะครับใครมีเหรียญ10กาญจนาภิเษกไม่ว่าจะเป็นสภาพใหม่อ่ะฟังให้ดีนะไม่ว่าจะเป็นแบบนี้เรียกสภาพใหม่ครับแบบนี้เรียกสภาพเก่าใครมีโปรดรู้ไว้เลยว่าเหรียญแบบนี้ขายได้ ใครมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับหยิบขึ้นมาดูครับเพราะ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้ถ้าหากของคุณเป็นสภาพใหม่แบบนี้ ผมรับซื้ออันละ 5,000 แต่ถ้าของคุณเป็นสภาพเก่าผมรับซื้ออันละ 1,000 ถึง 4,000 บาทครับ นี่คือราคาต่อ1เหรียญสำหรับเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับ EP นี้นะฮะฟังให้ดีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพระเศียรกลับ EP นี้เป็นพระเศียรแบบธรรมดาแต่เป็นเหรียญที่หายากมากๆใครมีเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหรียญนี้พี่จ๋าขอลอง FC ครับใครมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้รบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ใครมีรบกวนพิมพ์คำว่ามีมอม้าสระอีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสำหรับเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหรียญรุ่นนี้พี่ผลิตขึ้นมาจำนวนหลายหลายล้านเหรียญครับสวัสดีวันหยุดครับผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนหลายหลายล้านเหรียญให้ FC ของผมได้ค้นหาและก็มี FC ของผมหลายๆท่านนำเหรียญ10กาญจนาครับมาขายกันเยอะแยะมากมายอ่ะพี่ฟังให้ดีนะนำเหรียญ10กาญจนาภิเษกมาขายเยอะแยะมากมายครับและก็จะมีบางท่าน ที่ดูจนจบคลิปจะมีบางท่านที่ศึกษาจริงและก็จะมีส่วนมาก ที่ดูคลิปแล้ว แม่งไม่ซื้อหรอก แม่งโกหก แม่งหลอกลวง มันปั่นราคา มันปั่นกระแส ต่างๆนานาครับ แล้วแต่คนจะพูด แม่งซื้อไม่จริงหรอก ฉันมาที่ร้านแล้ว มันไม่ซื้อพี่ฟังให้ดีนะครับ คนที่มาถึงร้านแล้วไม่ได้เงินผมกลับไปพี่รู้ป่ะเพราะเหตุผลอะไร พี่รู้ไหมเพราะเหตุผลอะไร แล้วก็จะมาบ่นว่า โอ๊ยมาที่ร้านเนี่ย ลูกน้องไม่ดูแล ไม่เอาใจใส่พี่เห็นคนต่อคิวหน้าร้านไหมครับ บอกแล้วพี่ถ้าเป็นของมีราคาเนี่ยมาถึงร้านเนี่ยมารับเงินสดที่น้องได้เลยพูดจริงๆนะฮะของที่น้องตามหาเป็นของที่หายาก ไม่ใช่ของที่หาง่ายแล้วเราพบเจอได้ทั่วไปครับ ถ้างั้นอย่างเหรียญ10 บาทกาญจนาเนี่ยตามหน้าจอเนี่ย พี่ๆลองคิดดูเด็ดจินตนาการตามน้อง หากเหรียญนี้ หาง่าย ผมรับซื้ออันละ 5,000 เหรอครับ ผมจะรับซื้ออันละ 5,000 เหรอครับ พี่ลองจินตนาการหน่อยเพราะเหรียญรุ่นนี้เหรียญ10 บาทที่ทุกท่านเห็นที่หน้าจอนี้ ผลิตเป็นจำนวน 300-400 ล้านเหรียญครับ ที่ผมมาตามหาผมมาตามหาเหรียญแปลกอะ ผมมาตามหาเหรียญแปลกผมมาตามหาของที่มันแปลกกว่าชาวบ้านเขา ราคามันถึงพุ่งสูงขึ้นใครที่ดูคลิปผมอยู่นะขณะนี้ฟังน้องให้ดีนะพี่หากคุณมีเหรียญแบบที่ผมตามหารบกวนฟังให้จบดูให้จบศึกษาครับใช้ตาเราศึกษาเฮ้ยไอ้แบงค์มันพูดว่าอะไรวะ ไอ้แบงค์มันบอกยังไงวะมันวิธีดูยังไงวะแล้วดูให้จบหากคุณเนี่ยฟังให้ดีนะครับบางท่านอ่ะผมให้ทริคนิดนึงผมขอคุยนิดนึงบางท่านมีเหรียญพวกนี้อยู่ ฟังให้ดีนะเหรียญที่ผมตามหามันจะไม่เจอทีละ10เหรียญ20เหรียญครับ เจออย่างเก่งก็เหรียญ2เหรียญ5เหรียญนะเพราะมันเป็นเหรียญที่หายากจริงๆนะครับเอาเป็นว่า FC จ๋าใครที่ดูน้องอยู่นะขณะนี้กราบงามๆครับที่พี่ๆเข้ามาร่วมรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับอ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่บัวหอมครับสวัสดีพี่บัวหอมครับสวัสดีพี่สุรชัยครับสวัสดีพี่บันครับสวัสดีพี่โกย้อยครับสวัสดีพี่ปฐมพรครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่สมหวังอินทรสุวรรณครับสวัสดีพี่น้อยครับสวัสดีพี่อานัทครับสวัสดีพี่สมจิตครับสวัสดีพี่ลำไพครับสวัสดีพี่ตินภพบุษบาหนุ่มสตอแดนใต้ครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีพี่สรัญยูครับสวัสดีพี่โอลิเวียนะครับสวัสดีพี่ซีเลียอ่ะพี่จ๋าฟังให้ดีครับขอบพระคุณพี่มิตรครับเฮงๆรวยๆใครที่เป็น FC ของน้องอ่ะฟังให้ดีครับแชร์ไปให้ญาติของท่านดูดีกว่าพี่ๆจ๋าฟังน้องให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเหรียญนี้แล้วเป็น FC ของผมฟังให้ดีนะครับใครมีเหรียญ10เหรียญนี้แล้วเป็น FC ของผมพี่ๆน้องกราบละขอคนละ1แชร์ได้ปะ ขอคนละ1แชร์ได้ไหมใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วบอกน้องด้วยขอคนละ1แชร์ครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วบอกน้องด้วยนี่คืออ่ะเรามาดูนี่กันครับ นะสวัสดีพี่แบงค์ครับสวัสดีพี่นิสลาครับสวัสดีพี่ลาเนียสวัสดีพี่มานัทครับสวัสดีพี่สถาพรสวัสดีพี่ณรงค์ครับสวัสดีพี่สุเทพครับขอบคุณพี่ณรงค์ครับ นะฮะมาเลยครับสวัสดีพี่เพนครับสวัสดีทุกท่านครับมาดูให้ดีครับ นี่คือเหรียญ10นี่มีคนบอกว่าอะไรเนี่ยเหรียญนี้ต้องหัวกลับหรือเปล่าไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระเศียรกลับฟังให้ดีครับเหรียญ10เหรียญนี้อ่ะพี่จ๋าใครแชร์ให้น้อง ใครแชร์ให้ผมพิมพ์แชร์แล้วแล้วบอกผมด้วย ใครเป็น FC ของผมรบกวนครับพี่ๆจ๋าแชร์ให้น้องหน่อยช่วงนี้โดนปิดกั้นครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาพี่สถาพรแชร์แล้วครับพี่ธีรพงษ์แชร์แล้วครับ พี่เอกแชร์แล้วครับพี่โชคชัยขอบพระคุณครับสวัสดีพี่สมพรครับอ่ะพี่ไลค์รัวๆครับพี่นัทแชร์แล้วฮะนี่พี่พยอมถามว่ามีเยอะจะรับไหมพี่เหรียญที่ผมหายากพี่ไม่มีเยอะหรอกครับเหรียญที่ผมตามหาไม่มีเยอะแน่นอนนะเพราะว่าอะไรพี่รู้ว่า10 บาทแบบนี้มันเปลี่ยนเป็นเงินไงมันเปลี่ยนเป็นเงินหลายตังค์อ่ะก่อนอื่นเรามาดูนี่ก่อนผมมีเหรียญสลึงครับนี่เห็นมันวางอยู่ตรงนี้พอดีเลยหยิบให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆพี่ๆดูนี่จ้ะ นี่คือเหรียญ25 ตังค์ครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์รัชกาลที่9ตราแผ่นดินฟังให้ดีนะครับตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2500 เป็นเหรียญที่มีทุกบ้านนะ พี่ๆเชื่อผมไหมล่ะ พี่มีอยู่เกือบทุกบ้านสำหรับเหรียญนี้ขอบคุณพี่มนัสครับ ใครแชร์แล้วขอให้รวยใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วบอกน้องด้วยเพราะว่าอะไรพี่รู้ป่ะที่ต้องให้พิมพ์บอกเพราะว่าอะไรพี่รู้ป่ะพี่ดูนี่ ผมเนี่ยเสื้อกำลังจะเสร็จแล้วนะใครที่เป็น FC ของผมเนี่ย แชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้หน่อย Facebook มันจะขึ้นคำว่าผู้แชร์ครับผมเนี่ยเตรียมเสื้ออ่ะอุ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมชี้ชวนหาผมชักนำเอาอย่างนี้พี่ใครที่ อยากจะได้เสื้อใครที่อยากจะติดตามผมพี่รู้ป่ะติดตามตรงไหนพี่เข้าไปที่ตามลิงก์ครับ ลิงก์ที่ผมปักหมุดนะดูนะพี่จะมาพบกับบ้านหลังนี้ครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณตัวจริง 100% ตอนนี้มีคนอยู่ 13,000 ท่านครับอ่ะพี่ๆดูนะมีคนอยู่ 13,000 ท่านแล้วใครอยากจะได้เสื้อครับใครที่อยากจะได้เสื้อฉลอง2,500,000 subscribe ใครอยากจะได้เสื้อ2,500,000 subscribe ไปกดติดตามครับที่ตรงไหนเนี่ย ที่ลิงก์ครับที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดนะดูนะกดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วกดเข้าไปตรงนี้นะตึ้งเห็นไหม พี่จะมาโผล่ที่กลุ่มนี้ไปกดติดตามกันไว้ครับต้องแชร์ให้ผมด้วยนะไปกดติดตามกันไว้เสื้อนี่พี่ดูดิโคตรสวย Limited Edition ใช้คำนี้เลยนะครับ Limited Edition พิมพ์น้อยสร้างน้อยไม่มีขาย แจกเฉพาะ FC ของไอ้แบงค์เท่านั้นไปติดตามที่กลุ่มนี้นะครับเพราะในเพจมันไอ้นี่ไม่ได้ในเพจมันจัดกิจกรรมแจกไม่ได้เดี๋ยวโดนบล็อกขอบพระคุณครับอ่ะพี่มาดูนี่ครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์ครับ นี่คืออะไรเอ่ยนี่คือเหรียญ25ตังค์รัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2500ครับ ใครเห็นความแตกต่างบ้าง พี่ช่วยพิมพ์บอกน้องหน่อยมีใครเห็นความแตกต่างบ้างครับ25ตังค์ตาแผ่นดินอันละแสนนะเนี่ยพอคนหยิบแบบธรรมดามาโอ้ย พูดคำแรกเลยนะแม่งซื้อไม่จริงหรอก แม่งปั่นกระแสแม่งหลอกลวงมันจะเอาไปทำอะไรสลึงหนึ่งให้ตั้งแสนหนึ่ง พี่มีพี่เอามาขายผม สวัสดีทุกท่านนะครับพี่มีพี่เอามาขายผมนี่คือเหรียญ25ตังค์ ปี 2500จัดถือว่าเป็นเหรียญในตำนานฟังกันนี้นะครับ จัดถือว่าเป็นเหรียญในตำนาน ตำนานเพราะว่าอะไรพี่รู้ป่ะเป็นเหรียญ25ตังค์พิมพ์เล็กครับเพราะบล็อกเล็กเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ จุดที่1ดูที่ตรงนี้ครับดูที่ปีก่อนครับหยิบเหรียญ50ตังค์ของท่านขึ้นมาแล้วหากของท่านเป็นปีพ.ศ. 2500แบบนี้ฮะ ปีพ.ศ. 2500แบบนี้มีสิทธิ์ที่จะรับเงินแล้วครับ มีสิทธิ์ที่จะรับเงินแล้วพี่จ๋าดูนะครับจุดที่2ครับจุดที่1ดูตรงปีจุดที่2ดูตรงนี้ครับเลข2กับเลข5หากคุณมีเหรียญเดียวคุณจำคำผมไว้ คุณจำคำน้องคนนี้ไว้ว่าไอ้แบงค์บอกไว้แบบนี้ไปดูที่บ้านครับหากดูที่เลข2กับเลข5เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหม เลข2กับเลข5มีช่องว่างเห็นไหมครับ เลข2กับเลข5เนี่ยตรงนี้มีช่องว่างหากของคุณเป็นแบบธรรมดาที่ไม่มีราคาเห็นไหม หากของคุณเป็นแบบธรรมดาแบบนี้ ยังไม่มีราคาแต่หากของคุณเป็นแบบนี้ครับดูเหรียญเดียวชัดๆนะ ไลค์รัวๆคือกำลังใจครับใครไลค์ขอให้เฮงๆรวยๆครับ มาเลยจ้ะ แล้วเหรียญตาแผ่นดินเหรียญเนี้ย ผมซื้อมา 40,000 นะ ซื้อมาตอนช่วงเหรียญนี้แพงๆนะครับ 40,000 บาทสำหรับเหรียญ25ตังค์ดูให้ดีครับ เลข2กับเลข5จะห่างกันเดี๋ยวส่องให้ดูเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวให้ดูครับบอกเลยวันนี้ทุกคนต้องได้รับความกระจ่าง เห็นปะ เห็นไหมเลข2กับเลข5มันมีช่องว่างอยู่เห็นไหม เห็นไหมใครเห็นพิมพ์เห็นมา ใครเห็นพิมพ์ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วมาครับดูตรงไหนเลข2กับเลข5ตรงนี้ฮะอ่ะดูนะเลข2กับเลข5ตรงนี้ มันจะมีช่องว่างอ่ะใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วมา อ่ะทุกท่านดูนี่อ่ะ เหรียญล่างนะครับเหรียญล่างนะอ่ะดูนะเห็นปะ หากเป็นเหรียญธรรมดาเนี่ยเลข2กับเลข5มันจะติดกันเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญซ้ายมือเห็นปะ เห็นไหมครับเลข2กับเลข5มันต่างกันตัวหนังสือมันเล็กกว่ากันไง ใครเห็นแล้ว พิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย เห็นไหมครับ มันต่างกันนะมันต่างกันครับนี่คือวิธีดูครับนี่คือวิธีดู capture ไว้เลย capture กันไว้เลยครับ25ตังค์สวยๆอันละแสนนะ สวยๆละแสนนี่คือจุดที่ดูครับดูนะครับดูนะเลข2กับเลข นี่นะครับ เลข2กับเลข5มันจะต่างกัน จุดที่3ครับ จุดที่3ของเหรียญ25ตังค์ เหรียญนี้เพื่อนๆพี่ๆดูตรงคำว่าพศนะ ดูตรงคำว่า พอจุดสอจุดพอจุดสอจุด มันมีความแตกต่าง ของเหรียญนี้อยู่ จุดสังเกตความแพงจุดต่อไปดูให้ดีครับ เดี๋ยวขอจับก่อนนะ ผมใช้กล้องไม่ค่อยถนัดนะกะใช้เครื่องนี้อ่ะดูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้อ่ะให้ดูก่อนนะ เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้ครับ ดูที่ขีดครับอ่ะทุกท่านดูที่ขีดนะ ขีดตรงไหนคุณแบงค์ขีดตรงไหนแบงค์ดูตรงนี้ฮะ คำว่าพศ เราสังเกตไปที่คำว่าพศครับ พี่เห็นขีดที่ลงมาจากตราแผ่นดินไหม พี่เห็นขีดที่ลงมาจากตราแผ่นดินไหม เห็นไหมครับ ขีดเหรียญแพงจะชี้ลงไปที่กลางพอพาน ขีดเหรียญธรรมดาจะชี้ลงมาที่ปลายพอพานอ่ะดูตรงนี้ฮะ ขีดตรงนี้ครับ ดูนะครับ ดูนะ เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อนนะอ่ะดู ขีดตรงนี้ครับ เห็นไหมขีดเนี่ยจะชี้ลงมาที่ปลายพอพาน หากชี้มาที่ปลายแบบนี้เป็นเหรียญธรรมดา เรามาดูเหรียญแพงกันครับ เรามาดูเหรียญแพงกันเพื่อนๆพี่ๆดูดิ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมขีดตรงเนี้ยชี้ลงมาที่กลางพอพาน หากคุณมีเหรียญ25ตังค์แล้วขีด ลงมาที่กลางพอพานแล้วเป็นปี 2500 ครับ เห็นป่ะ เห็นไหมชัดไหมชัดไหมอย่างนี้น่าจะชัดนะ ชัดนะ สวัสดีพี่จอนครับ ชัดไหมชัดไหมชัดนะ ชัดนะ เห็นป่ะ ขีดลงมาที่กลางพอพาน หากเป็นเหรียญแบบนี้แล้วเป็นสภาพใหม่ แล้วเป็นสภาพใหม่ผมรับซื้ออันละแสนนะครับ ผมรับซื้อเหรียญละ100,000ครับ ไม่โกหก ไม่หลอกลวง มีเอามาขายเราได้เลยนะ หากคุณมี คุณหยิบเหรียญ25ตังค์นำมาขายได้เลย แล้วดูจุดสังเกตความแพงแบบที่ผมบอก จุดที่1ครับ ปี 2500 จุดที่2เลข2เลข5ห่างกัน จุดที่3ครับ ขีดลงที่กลางพอพาน มีแค่3จุดนี้มารับเงินเลยครับอ่ะเพื่อนๆพี่จ๋าฝากหน่อยหนึ่งฝากหน่อยหนึ่งวันก่อนมีพี่ท่านหนึ่งเอามาขายเป็นร้อยเลยครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะ นี่คือเหรียญต่างประเทศครับ นี่คือเหรียญต่างประเทศเพื่อนๆพี่ๆดูนะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจีน เหรียญนายพลหยวนซื้อขายหรือว่าเหรียญไม้เท้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่แบบนี้นะครับ ผมรับซื้อเหรียญละ 4,000 ถึง 300,000 ครับ ผมรับซื้อ เหรียญละ 4,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทสำหรับเหรียญต่างประเทศแบบนี้ ใครมีเหรียญต่างประเทศ ใครมีแบงก์จีน ใครมีเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามอ่ะเพื่อนๆดูนี่ เครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามเป็นแบบไหนเพื่อนๆพี่ดูตามมือผมครับ นี่คือกาน้ำชา นี่คือกระปุก นี่คือถ้วยโถชาม เบญจรงค์กาน้ำชา บ้านใดมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านครับ นี่แล้วก็ชั้น2ก็จะเป็นพวกเครื่องเงินเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองเข็มขัดเงินขันเงินอะไรต่างๆผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอน ใครมีเครื่องกระเบื้องครับใครมีเครื่องไร้คามบ้านใดมีพระบูชาครับพระบูชาไซส์เล็กพระบูชาไซส์ใหญ่ผมรับเช่าถึงบ้านครับส่งรูปมาประเมินราคาหากของคุณมีราคาเนี่ยผมจะเดินทางไปหาคุณถึงที่บ้านจะเอาเงินล้านไปจ่ายคุณถึงบ้านครับเพื่อนเพื่อนพี่จ๋าดูนี่ฮะเมื่อเช้าครับ แต่เช้าเลยได้มีพี่ท่านหนึ่งครับเดินทางมาจากจังหวัดอยุธยาฮะ นำพระเครื่องมาให้ผมเช่าบูชาครับ 70,000นะ รับเงินไป 70,000 บาทสำหรับท่านใดที่มีพระเครื่อง แบบนี้อันนี้คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อยุธยาอันนี้เป็นพิมพ์ขี่เม่น อันนี้เป็นพิมพ์ขี่เม่นแบบนี้นะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน มีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใครมีพระเครื่อง ใครมีพระบูชาผมรับเช่าหมดเลยนะพระกุพระใหม่พระเนื้อดินแบบเนี้ย พระเนื้อดินแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนี่ดูดิเนื้อหาเนี่ยจัดจ้านชัดเจนเลยนะเนื้อหาเนี่ยจัดจ้านชัดเจนนะครับนี่ดูดิ ดูไว้นะครับพิมพ์ทรงพระปานเนี่ยบอกกันเลยนะเขาเป็นงานสกุลช่างหลวงเขาใช้ดินกลองดินในแต่ละเม็ดของในองค์พระเนี่ยเม็ดจะเท่ากันหมดเลยนะจะไม่มีแบบเม็ดเล็กบ้างเม็ดใหญ่บ้างอะไรแบบนี้นี่คือพิจารณาในการดูแล้วพ่อปานนะครับบอกเลยนะแม่พิมพ์ที่ใช้เป็นแม่พิมพ์หินแม่พิมพ์ที่ใช้เป็นแม่พิมพ์หินครับบล็อกเนี่ยต้องครบแน่นอนอันนี้เป็นศิวลีครับอันนี้เป็นศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้องค์หนึ่งหลักหมื่นถึงหลักแสนครับแบบนี้องค์หนึ่งหลักหมื่นถึงหลักแสนใครมีแบบนี้ใครมีพระเครื่องฮะ ถึงแม้จะเป็นพระหลักร้อยเพื่อนๆพี่ๆดูนี่อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูครับอันนี้จะเป็นพระหลักร้อยหลักพันต้นๆเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆดูเด็นี่คือพระเครื่องครับถึงแม้จะเป็นพระหลักร้อยนี่อันนี้หลักร้อยแน่ฮะอันนี้หลักร้อยแน่นอนอันนี้เป็นพระคำหมากคำข้าวครับ อันนี้เป็นพระคำหมากคำข้าว หลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับถือว่าเป็นของวิเศษของหลวงพ่อ ถือว่าเป็นของวิเศษของพ่อพระสร้างขึ้นเยอะครับบางบ้านมีทีละ300องค์บางบ้านมีทีละ500องค์อะ ซึ่งเป็นจำนวนเยอะมากๆครับที่ผลิตขึ้นมาที่พิมพ์ขึ้นมาใครมีพระเครื่องใครมีพระเก่าเพื่อนๆพี่ดูนี่ สวัสดีพี่เดนเดนครับใครมีพระเก่าเพื่อนๆพี่ดูนี่พระเก่าเป็นแบบไหนพระเก่าพระเลี่ยมทองครับอย่างที่ผมบอกฮะพระเลี่ยมทองเนี่ยใครมีผมรับซื้อเนี่ยให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอน ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองให้ราคาดีมากกว่าโรงรับจำนำแน่นอนครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูเนี่ยนี่คือเหรียญทองคำครับ นี่คือเหรียญทองคำอย่างที่บอกไปครับ ผมรับซื้อเหรียญทองคำเนี่ยให้ราคาดีมากกว่าร้านทอง ให้ราคาดีมากกว่าโรงรับจำนำแน่นอน ย้ำเด้อ ให้ราคาดีมากกว่าร้านทองครับ ให้ราคาดีมากกว่าโรงรับจำนำแน่นอน มีพระเลี่ยมทองนึกถึงผมครับอ่ะเพื่อนๆดูนี่พระเลี่ยมทองครับ รับซื้อรับเช่าเกือบทุกสภาพ ฟังให้ดีนะ รับซื้อรับเช่าเกือบทุกสภาพครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่80 ปีกรมตำรวจนี่เลี่ยมทอง หนาๆแบบนี้อย่าไปขายร้านทองนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดครับ อันนี้เป็นเหรียญแอปเปิล หลวงพ่อสุดวัดกาหลง แบบนี้ใครมียินดีรับเช่าเลยนะ มีพระเครื่องมีพระเก่านึกถึงผมครับ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอบพระคุณครับ มาเรามาดูนี่กันดีกว่าพี่จ๋าเรามาดูนี่กันนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาท รัชกาลที่ 9 ปีพศ 2539 หลายหลายท่านมีเหรียญ10 บาทเหรียญนี้อยู่ ย้ำเด้อย้ำนะครับ หลายหลายท่านพี่ๆ FC ของน้อง มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้อยู่อ่ะอย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะ ไปฝากติดตามที่ปักหมุดนะครับ ไปตรงนี้นะ นี่ดูนะครับ ไปติดตามที่ปักหมุดนะ ใครที่อยากจะได้เสื้อ ใครที่อยากจะติดตามผมนะครับ นี่เสื้อฉลอง2,500,000 subscribe แก้ไขแล้วอันนี้แบบเก่านะครับ2,500,000 subscribe ไปกดตามลิงก์นะครับ กดตามลิงก์ตรงนี้ฮะกดตามลิงก์ตรงนี้ที่ปักหมุดไว้ให้ แล้วท่านจะมาพบกับผมตรงนี้ครับ อีกกลุ่มหนึ่งแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณตัวจริง 100%มาติดตามผมที่กลุ่มนี้ครับอ่ะเพื่อนๆพี่ดูนะ มีส่งมีเสื้อ มีคำถามอะไรถามกันตรงนี้ครับอ่ะใครที่ดูอยู่ณขณะนี้กดติดตามไว้เด้อมาครับมาครับ เรามาดูนี่กันนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาท รัชกาลที่ 9อ่ะฟังกันดีนะ10 บาทรัชกาลที่ 9 ครับ ปีพศ 2539 เป็นเหรียญ10ที่หลายหลายท่าน เป็นเหรียญ10ที่ FC ของเราหลาย ๆ ท่านครับ มีเหรียญ10 บาท รุ่นนี้อยู่ที่บ้าน จริงไหม จริงไหมไม่โกหกกัน ฟังให้ดีครับ ใครมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้ พี่รู้ป่ะเหรียญ10นี้รุ่นนี้พศอะไร เหรียญ10รุ่นนี้พศอะไร ใครมีเหรียญ10รุ่นนี้ พิมพ์ปีพศบอกผมหน่อยครับ พิมพ์ปีพศบอกผมหน่อย ปีพศ 2500เนี่ยพิมพ์บอกผมหน่อย ใครมีเหรียญ10รุ่นนี้อยู่ต้องรู้ครับ เหรียญรุ่นนี้ผลิตพศอะไรครับ ผลิตพศอะไรฮะ ใครมีพิมพ์ปีพศแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย ผมอยากจะรู้ครับ FC ของผมมีใครรู้บ้าง เหรียญ10กาญจนาภิเษกเหรียญนี้ผลิตปีพศอะไรครับ สวัสดีทุกท่านนะ พี่แชร์ด้วยนะ แชร์ด้วยนะ ใครไม่แชร์จะไม่ค่อยมีสิทธิ์ในการรับเสื้อนะครับ ไม่แชร์ไม่มีสิทธิ์ในการรับเสื้อนะอ่ะพี่จ๋าดูให้ดีครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ระบบมันจับหน่อย ใครที่แชร์แล้ว พิมพ์แชร์แล้ว ให้ระบบมันจับหน่อยขอบคุณพี่จอนครับ ขอบคุณพี่จอนสวัสดีพี่สุวรรณเอสเคครับ พี่แชร์ไปแชร์ไปนี่คือเหรียญ10 บาทครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 เหรียญ10รุ่นนี้ครับผลิตขึ้นเป็นจำนวนเยอะแต่จะมีบางเหรียญที่เป็นแบบนี้ครับอ่ะเรามาดูกัน ฟังให้ดีนะใหม่ๆอันละ 5,000 ครับ ดูให้ดีครับสภาพใหม่ๆอันละ 5,000 เหรียญนี้เพิ่งถูกค้นพบใหม่ ฟังไว้เลยนะเหรียญนี้เพิ่งถูกค้นพบใหม่เพิ่งถูกค้นพบเจอครับแล้วอย่างที่น้องเขาบอกมามันหาง่าย มันแค่ดูเองพี่มันแค่พิจารณาตามแบบที่พี่บอกเองน้องเขาบอกผมมาอย่างนี้นะแล้วก็รับเงินแล้วครับดูให้ดีฮะดีกว่านำไปใช้10 บาทนี่คือเหรียญ10 บาท กาญจนาปีพ.ศ. 2539ขอบพระคุณครับพี่พีแชร์แล้วพี่น้อยแชร์แล้วครับพี่เอกแชร์แล้วครับพี่ซอแชร์แล้วครับ มาครับมาครับพี่พ่อหลวงบ้านใหม่แชร์แล้วครับพี่ไทยแชร์แล้วครับเรามาดูครับนี่คือเหรียญ10ครับ พระราชพิธีกาญจนาภิเษกไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ฟังให้ดีนะครับไม่ใช่เหรียญนี้ทุกเหรียญจะขายได้ดูนะ ไลค์รัวๆให้ด้วยครับไลค์รัวๆให้ผมด้วยเพราะว่าอะไรพี่รู้ป่ะ เหรียญพวกนี้ หากไม่มีพี่ๆที่เข้ามาดูแล้วช่วยผมค้นหาผมก็จะไม่มีปัญญาที่จะได้เหรียญพวกนี้มารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังดูให้ดีครับ10 บาทพระราชพิธี นี่คือด้านหลังครับดูเร็วๆนะฟึบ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  นี่คือด้านหลังครับดูนะแล้วเรามาดูด้านหน้าครับเรามาดูด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับสักครู่นะมา ดูครับเมื่อกี้ด้านหลังนี่เรามาดูด้านหน้าครับ เทียบกันจุดต่อจุดเห็นไหม เวลาเราสังเกตเหรียญนะครับเทียบกันจุดต่อจุดถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ผมมีอยู่20กว่าเหรียญ หากมีแบบที่ผมตามหาพี่เอามาขายผม พี่ๆนำมาขายผมครับนำมาขายผมครับนำมาขายผมครับ เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมฮะเห็นอะไรไหมครับอ่ะเรามาดูด้านหลังอีกหนึ่งรอบครับ พี่ศรีประภาแชร์แล้วครับพี่เหมียวแชร์แล้วครับขอบพระคุณครับ ดูแล้วจำแล้วนำไปปฏิบัติ ฟึบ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 เห็นอะไรไหมครับเรามาดูครับนี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเพื่อนๆพี่ๆสังเกตตามที่น้องบอกนะเหรียญนี้ใหม่ๆผมรับซื้อละ 5,000 ครับ ใครมีใหม่ๆใหม่ๆนะติดต่อมาอันละ 5,000 ครับนี่คือเหรียญ10กาญจนาภิเษกดูดิ มันแตกต่างกันยังไงอ่ะพี่ๆดูนี่ก่อน ดูเอาเองครับผมรับซื้อเหรียญซ้ายมืออันละ 5,000 ขวามือยังไม่มีราคา ซ้ายมืออันละ 5,000 บาทขวามือยังไม่มีราคาหลายหลายท่านบอกว่าเฮ้ย แบงค์ คุณมาทำคลิปแบบเนี้ย แล้วถ้าฉันมีเยอะๆคุณจะกล้ารับซื้อไหมพี่มีเป็นร้อยผมก็ซื้อครับ คุณมีเป็นร้อยผมก็ซื้อคุณดูนะลักษณะของโลหะสีขาวมันปั๊มลงมาในไส้สีเหลืองพี่เห็นไหม พอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งครับพี่เห็นไหม ไส้ของเหรียญ10เนี่ย สีเหลืองมันกลับกันนะครับมันกินเข้ามาในโลหะสีขาวเห็นไหม ใครที่มีเหรียญ10แล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้เหรียญแบบนี้ขอบคุณพี่จอนครับเขาเรียกว่าเหรียญไส้เลื่อนนะ10 บาทแบบนี้ สภาพสวยอันละ 5,000 ครับเก่าๆ 1,000 ถึง 3,000 บาทใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแล้วเป็นลักษณะแบบนี้พี่ๆติดต่อผมมาผมยินดีรับซื้อฟังให้ดีนะครับยินดีรับซื้อแล้วจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนแต่ต้องเป็นเหรียญแบบนี้เท่านั้นครับใครมีติดต่อผมมาขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูแล้วให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเฮ้ยดูสักนิด หากคุณช่างสังเกตคุณอาจจะพบเจอเหรียญแบบนี้และสามารถขายได้ฮะ10 บาทอาจจะขายได้ 5,000 10 บาทอาจจะขายได้ 2,000 เป็นเงินที่เยอะมากๆครับ100 เท่า200 เท่า500 เท่าใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆส่งไลน์มาแล้วยังไม่มีราคาขออนุญาตเปิดไลน์อ่านอย่างเดียวครับไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันอย่าลืมนะครับท่านใดครับมีของเก่าฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขายแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชร วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านหาง่ายสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทั้ง 1,400 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ